วันนี้ก็ได้เข้ามาในกรุงเทพโยมนะ ก็สืบเสาะไปเรื่อย ก็ทราบว่ามีอีกบ้านหนึ่งนะเดี๋ยวจะเข้าไปถามก่อน อ่ะโยมขออนุญาตนะ ขออนุญาตเข้าไปหน่อยสาธุโอ้นี่ประตูเหรอเดี๋ยวขอดูประตูก่อน โอ้ ต้องคนต้องไม่อ้วนมากถึงอยู่ได้เข้า อืม อยู่กี่กี่คนลูก
สามคนครับ
นี่คือแม่ป่วยเหรอ
คุณแม่ ป่วยเป็นมะเร็ง
มะเร็งนานยังลูก
นานแล้วครับ
ขออนุญาตนั่งนะเดี๋ยว
ได้ครับได้
เออ เดี๋ยว
ไม่ลงมา
เอาละ เดี๋ยวลูกชายนั่งนี่ก็ได้ ปิดพัดลมชุดได้ไหม เออเอาลูกชายนั่งนี่ก็ได้ลูก อันนี้เก้าอี้มาเก้าอี้มานี่เก้าอี้มานี่ เออเอาเก้าอี้มานี่ เอามานี่เอามานี่ เอาขนาดนี้ได้อ่ะ
โทษนะครับ
โอ้ อุดอู้อากาศไม่
อ่าขาดไม่ถ่ายที
ไม่ค่อยถ่ายเท สุขภาพดีๆก็แย่งกันนะถ้าอากาศ ไม่ถ่ายเท
มันเปิดไม่พัดลมก็แย่
ก็เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาได้ หลายปีแล้วครับเกือบสองปีได้แล้ว
แล้วสามีอ่ะอยู่
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีเมียใหม่
อ๋อไปแล้วนะอยู่นี่ไหม
ไปนานแล้วค่ะ
โยมโยมก็ป่วยอยู่เนาะ
ไปหาหมอตรวจเจอเลย
ฮะ
ไปหาหมอแล้วตรวจเจอ
เจอเจอมะเร็ง
ใช่ค่ะ
นี่ สองชั้นเหรอลูก
สองชั้นครับ
แล้วแล้วลูกชายนอนไหนลูก
ผมนอนชั้นบน
ชั้นบน
แล้วก็น้องชายนอนชั้นล่างคอยดูแม่ครับ
อ๋อ
อ่าเวลาผมไปทำงานแล้วน้องกลับมาจากทำงานอะไรเงี้ยพัดกันดู
สะโพกไอ้
ล้ม
ล้ม
อ้าว
ตรงเนี้ย ไปกระแทกกับบนสไลด์
เดี๋ยวล้มซะอีก
แล้วเป็นเป็นแผล ยาวอย่างนี้
ล้มมาเมื่อเช้าเข้าห้องน้ำไม่ทันดูเรากำลังเก็บของอยู่
อืม
แล้วบอกให้รอเขาก็เดินไปล้มดีนะล้มไม่เยอะ
อืม โอ้แต่รู้รู้อากาศไม่ถ่ายเท
เปิดพัดลมไหม
ฮะ
เปิดพัดลมเบอร์หนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอย่างนี้ ก็คือโยม
เทพรัตน์ครับ
แล้วแล้วได้ทำอะไรตอนนี้ทำ
ตอนนี้ก็ทำงานนะครับแล้วก็ดูแม่ไปด้วยสองอย่าง
ทำ ทำงาน
วันนี้ต้องหยุดเพราะว่าเดี๋ยวพาคุณแม่ไปหาหมอก่อน
อ๋อหยุดพักไปหาหมอ
<laughs> เพราะ
ของเราของเราเป็นงานอะไรนะงานอิสระ
งานอิสระครับ
อ๋อ
เพราะว่าไปทำงานประจำมันค่อนข้างลำบากเพราะว่าต้องคอยพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลบ่อย
อืม
เพราะหมอนัดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังมีน้องอีกคนหนึ่ง
มีน้องชายคนหนึ่ง
อายุเท่าไหร่น้องชาย
อายุสิบเจ็ดได้แหละครับ
อ๋อสิบเจ็ดยังเรียนไหม
ไม่ได้เรียนแล้วครับทำงาน
ไม่เรียน งานอะไรนะ
อ่าทำเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารเนี่ยแหละครับ
ผู้ชาย
เจ็บ
ฮะ
เจ็บ
เจ็บ
มันดึงมันเป็นมะเร็งเขาก็รักษาแต่มันไม่ถึงที่ตรงนี้
เวลาไปรักษาใช้บัตรสามสิบบาทหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะบัตรสามสิบบาทนะ แล้วทีนี้อาการดีขึ้นหรือทรุดลง
มันก็ ทรุดลงไม่ดีขึ้นอ่ะ
เหรอ
แต่ก่อนมีเนื้อตอนนี้ผอมไปเลย
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
ค่ะ
สี่สิบแปดเรามาหกสิบสาม สิบห้าปี
ยังค่อยแข็งแรง
สิบหกสิบหกปีด้วยนะเอ้ย เดี๋ยวเราเริ่มนับเดี๋ยวสี่สิบแปด นะสิบห้าปีเนาะ
หม้อไอ้ของเขาไปข้างนอก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแหละ
แล้ว การเป็นอยู่พอเพียงไหมพอใช้พอจ่ายไหม
ไม่พอค่ะ
ไม่พอนะ
ลูกลูกทำงานก็ซื้อข้าวกับข้าวเข้ามา
อย่างว่าเนาะ
ข้าวห้องแพง
บ้านต้องเช่าไหม
เช่าค่ะ
อ๋อเช่าเหรอ
เดือนเดือน
ใช่ครับต้อง
เดือนเดือนเท่าไหร่
เดือนละแต่ตอนนี้เขาให้จ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟไปก่อนเพราะว่ายังหาเงินมาจ่ายค่าเช่าไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่ามันถ้าปล่อยค้างไว้มันก็เยอะครับ
อ๋อครั้งสะสม
ใช่
แต่ว่ายังไงขอให้มีน้ำไฟคืนเข้าไปก่อน
ครับผม มีน้ำจะไฟใจหลวง
แต่อากาศแน่นอนอุดอู้เข้ามาแล้วมันก็ ถ้าเราอยู่ข้างนอกสมมติว่าถ้าถ้าก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อากาศมันโปร่งพอเข้ามานี่เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์หายใจจะหนัก นี่รู้เลยนะหายใจหนัก
ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ออกไปเพราะลูกชายไม่กลัวไปล้ม
ฮะ
ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอก
ล้มกลัวล้มใช่ไหม
ลูกลูกก็ล้ม
กลัวล้มแต่ก็ล้มจริงๆอะ
ล้มใช่
เวลาเดินเซเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใส่ใส่แล้วหงายท้องเลย
แล้วแล้วเดี๋ยวจะไปหาหมอเลยวันนี้
เดี๋ยวจะไปทำแผลให้เขาก่อนเพราะว่าเขามีแผลอยู่ข้างหลัง
อืมแล้วตอนนี้ถามจริงลูกชายมีมีเงินเท่าไหร่ลูก
อันนี้อะฮะติดตัวก็มีแค่เงิน อยู่สามพันสี่พันบาทเนี่ยครับ พอกินเขานั่นแหละเงินเขาอ่าไว้เขากินข้าวซื้อข้าวกินซื้อยาจ่ายค่าหมอครับ
คนเราพอจนก็ลำบากแล้วแล้วก็พอมีโรค ไอ้ตรงเนี้ยมันมันเป็นก้อนทุกข์ใหญ่ๆที่มันไม่รู้กำหนดได้ว่าสิ้นสุดยังไง ถ้าไม่ตายก็ต้องดิ้นรนอยู่รอดจะอยู่รอดก็ต้องรักษา พอการรักษามันก็ต้อง เหตุปัจจัยต้องใช้ไปเรื่อยๆขนาดคนรวยๆนะพอเป็นโรคก็ยังหมดเงินเลยนะอย่าว่าแต่คนคนไม่มีนะ
ดีนะมันได้บัตรทอง
หืม
ดีนะได้บัตรทอง
อ๋อได้บัตรทอง
ไม่ต้องเสียตังค์
อ๋อไม่ต้องเสียตังค์
บัตรสามสิบบาท
อืมก็ดีแล้ว
ใช่ค่ะลูกชาย
อ๋อนี่ก็ลูกชายคนเล็กที่ว่าอายุสิบเจ็ด เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วลูก อ่า เลิกกี่โมงลูกงานลูกนั่งนี้ก็ได้ลูก นะเลิกกี่โมงงานลูกนะ
เออเข้างานเข้างานสี่โมงครึ่งครับเลิกงานประมาณเช้าเช้าครับ
โอ้ สี่โมงครึ่งมาถึงสี่ทุ่มครึ่งหรือว่าสี่
สี่โมงเย็นครับ
สี่โมงเย็นแล้วเลิกอ่ะ
แล้วแต่วันครับบางวันก็ไม่เกินเก้าโมงครับ
โอ้ยาวเลยเหรอโอ้โห งานอะไรลูกทำไม
อ่าก็ ร้านอาหารกลางคืนนะครับพวกร้านหมูกระทะจิ้มจุ่มอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้เปิดยาวกะเดียวเลยเหรอลูก ได้ต้องทำทุกวันไหม
ทุกทุกวันครับถ้าเราเหนื่อยเราก็หยุดได้
อ๋อ
เดือนหนึ่งไม่เกินสี่ครั้งหยุด
อ๋อ เดี๋ยว เงินเหลือไหมลูกเดือนเดือนหนึ่ง
มัน มันต้องใช้จ่าย ไปวันวันหนึ่งครับแล้วก็เก็บจ่ายค่าบ้านค่ารถอะไรอีก
อ๋อรถต้องก็ต้องมีการผ่อนไม่มีรถก็ไปไม่ได้อีก ใช่ไหม
ใช่
ซื้อมีมีรถเครื่องไว้ ไปมา
มี บ่าวครับผมทำแค่ตรงนี้ครับแต่ว่า ผ่อนคันนี้อยู่ด้วย
อ๋อก็ก็ต้องผ่อนรถด้วย
ครับ
อืม อย่างว่ารถก็เป็นปัจจัย
เอาไว้เวลาไป ซื้อหยูกซื้อยาให้แม่เขาอย่างเงี้ยยาถูกยาทารถคันนี้เอาไว้อยู่บ้านให้น้องเขาใช้
ทำไมผอมมาลูก
<laughs> ไม่ค่อยได้กินข้าวครับทำแต่งาน
ใช่ไหม ไม่ได้กินข้าวงานก็ต้องทำแต่ข้าวก็ต้องกินเนี่ยลูก
มันไม่ค่อยมีเวลากินครับ
อื
<laughs> ส่วนมากก็วิ่งงานกลับบ้านมาก็ดูแม่เสร็จก็นอนแล้วครับ
ม
น้อยซื้อมากล่องนึงแบ่งคนครึ่งกับแม่
พ่อแม่ก็ทานไม่หมดก็เลยแบ่งครึ่งกับแม่เขากินเอาเวลาเขาทานข้าว เพราะว่าเดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยวเสียดาย
ปวดก็จะทาเนี่ย
ฮะ
ถ้าปวดก็จะทา
ฮะ
ถ้าปวดก็จะทา ทาเนี่ย ถ้ามันปวด
ไม่ได้ยิน อ๋อ อืมเออแล้วตอน
แล้วกันว่า
ตอนเป็นเป็นสาวๆทำอะไรบ้างอาชีพเขาย้อนรอยนิดนึง
ตอนแรกเลยทำงานสวน
ทำงานสวน อ๋อ ตอนแรกทำงานสวนแล้วแล้วตอนหลัง
มาข้าวเนี่ยอะไร ขายขายกุ้งขายอะไรเนี่ย
ขายกุ้ง
กุ้งปลา
ปลาขายกุ้งขายปลา
ขายอยู่ที่แผงนะ
ปลาปลาเป็นหรือปลาตาย
มาเป็น
ปลาเป็นแล้วเวลาถ้าเกิดเขาสั่งว่าตีหัวด้วยนี่ตีไหม
ที่
อ่า <laughs> ตีด้วยโอ้โหเนี่ยคันแล้วคันแล้วเริ่มฟ้องแล้ว
ใช่
<laughs> คันแล้วอ๋อตีด้วยเหรอตีเยอะไหม
วันละสิบโล
วันละสิบโล
ค่ะ
โอ้โหกี่วันเนี่ยขายมา
ขายมานานแล้ว
อืม
ไม่ได้กำไรแล้วขายได้นิดเดียว
ไม่ได้กำไร
หลายปีแล้วครับ
แล้วเคยคิดเรื่องบาปบุญอะไรไหม
เฮ้ย
กรรมคิดไหม
เฮ้ย เฮ้ย
คิดไหม คิดเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ฟังอยู่
ฮะ
มันมันบาป
มันบาปอืม
ใช้หัวปลามันบาปคอย
อ๋อ แล้วลูกคิดไว้ว่าตรงนี้มีผลส่งให้แม่ คือ
เพราะว่าผมผมเป็นคนที่ชอบฟังธรรมงธรรมะมั่งเวลาขับรถอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยชอบมาบอกแม่ว่าเวลาเลิกงานใส่บุงใส่บาตรมั่ง
อืม
ก็ไม่นึกว่ามันจะถึงขั้นแกป่วยขนาดนี้นะฮะ
อืมนี่แค่คันแล้วนะ
อ่ะทายาครับทายามอง
เชื่อเรื่องบาปไหมลูกบาปบุญ
เชื่อครับเชื่อ
เชื่อเนาะ แล้วแล้วเวลาตอนขายขายเนี่ยแล้วเราซื้อมาขายไปหรือมีการไปจับเองอะไรมาด้วย
บางทีลูกคนเล็กมันจะไป หาเอง
ลูกคนเล็กนี่เหรอ <laughs> อ้าวอ้าวมีมีเบ็ดอยู่นี่เห็นอยู่
เขาอยากได้เงินไว้ใช้เวลา
ใช่ บางดาว่างๆไปตกปลามาขายแล้วก็เอาเงินไว้กินอะไรเงี้ยไว้กินไว้ใช้เพราะว่า
อืม
ตกมาขายบ้าง
อืม
แล้วเก็บเงินไว้กิน
ตกมาเนี่ยก็ไปให้แม่ขายเหรอ
เปล่าครับไอของผมที่ตกมาไปขายเอาเองครับ
ขายเอง
ทำเอาแต่ว่าเอาไว้ที่ร้านแม่แล้วตัวเองก็ทำเอาเอง ตอนที่แม่ป่วยผมก็มาทำแทนต่อ
ทำแทนต่อคือมาขายปลาแทน
อ่าต้องมาขายแทนเพราะว่าแม่เขาขายไม่ไหวก็ต้อง
ใช่ครับ มาขายแทน
ทำเพื่อ
ก็มาทุบทุบแทน
ท
ทุบปลาแทน โอ้ ระวังแกหนาวนะลูก
ครับ
แล้วหยุดยังตอนนี้
หยุดหยุดตกหยุดทำอะไรมันบาปนานแล้วครับ
หยุดแล้วยัง หยุดนานแล้ว
หยุดแล้วครับ
ไม่ได้ขายนานแล้ว
ตอนตอนที่โยมหยุดนี้ยังดีหรือว่าป่วยแล้ว
เริ่มป่วยแล้ว
เริ่มป่วย เริ่มกลัวไหม เริ่มคิดว่าเป็นเพราะเพราะ
ใช่ค่ะ
เพราะอาชีพในการ ฆ่าสัตว์ด้วยไหมคิดไหม
ดีค่ะ
หรือว่ามันป่วยธรรมชาติคิดว่า โยมคิดยังไงระหว่างป่วยเป็นธรรมชาติหรือว่าป่วยเพราะว่าเราสร้างกรรมเบียดเบียนสัตว์
ไม่ นี่คือ สร้างกรรม
อืม แล้วเวลาตอนนอนเคยฝันเห็นเกี่ยวกับพวกนี้ไหมเกี่ยวกับเรื่อง สัตว์เรื่องการฆ่าอะไรไม่เลย
ไม่ค่ะ ไม่ไม่เคย
ยังไม่เคยฝันแบบ ว่าเป็นเรื่องเจ้ากรรมนายเวรอะไร
ไม่เคย
ยังนะ
ไม่ถ้าไม่จุดยาถ้าไม่จุดพัดลม ยุงก็ซึมเลยเห็นไหม บินว่อนเลย
อ๋อ อ้าวอย่างนั้นเดี๋ยว ถ้าเอาเงินอาตมาจะมอบเงินให้นี้ใครรักษา ดูแลโยมรักษาเองได้ไหมหรือยังไง
ได้ได้
ได้นะ อ้าวอย่างนั้นก็มอบให้สักสี่หมื่นไป เอาไว้ให้ดูแล
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟที่ค้างๆก็เอาไปใช้เขาเสีย
ครับ
เพราะเขาก็ดีกับเราแล้วนะ ใช้เขาไป
ครับขอบคุณมากครับ
ปลาพวกนี้ หลวงพ่อว่าหยุดได้หยุดดีกว่า
ผมผมเลิกไปนานแล้ว
นะเพราะว่ามัน
เลิกเลิกแล้วก็เลิก
เลิกเลิกเหมือนกันครับ
มันมัน
อ่าบาปก็เลย
เพราะว่า มันบาป
จะพอ
เราทำ เราไปทำเขาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เราปล่อยเขาอยู่ของเขาดีกว่าแล้วเราก็อยู่ของเราดีกว่า
อ่า เขาเองก็ดิ้นเห็นไหมเราก็เห็นอยู่ว่า
ใช่เห็นครับ
ความเจ็บปวดเขาก็มี
เขาแบบว่าเจ็บปวด
ตกอยู่หลังว่าง
เวลาเราทำเขา
ฮะ
หลังว่าง หลังว่างสีปังกรรัศมีโชติ
ผมไปตก
ตกที่นั่น
อ๋อหลังวัง
ใช่ผมไปตกผมไปตกตรงแถวแถวนั้นแต่ก่อน
<laughs> เอามาเอามาเอาเงินมามอบให้โยมไปสี่หมื่น เออเดี๋ยวต้องไปหาหมอไปจ่ายน้ำน้ำไฟบ้าง หรือ
ขอบคุณครับ
หรือหรืออยู่บ้านเขาค่าเช่าอะไรบ้างก็เออ แบ่งเบากันนะเออสุขทุกข์วันนี้พระมาเยี่ยม
คุณ
มาถามไถ่สุขทุกข์ญาติโยมกันบ้าง
คุณ
เอาธรรมะมา เทปมาจะได้เอาข้าวมา ที่นี่หุงข้าวหรือซื้อข้าว
ซื้อข้าวครับเดี๋ยวนี้
ซื้อข้าวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้หุงซื้อเอา
เพราะว่า อ่าไม่ค่อยได้หุง
ซื้อเอานะ แล้วหม้อยังมีไหมลูก
มีมีอยู่ครับ
มีครับมีครับ
มีแล้วแล้วถ้าเกิดมีข้าวมาหุงไหม จะได้ประหยัดนะ เอาเอาข้าวมาสิบลูกก็ได้ไปกับข้าวด้วยนะมาม่าเสื้อผ้าด้วยเอามาครบหมดอะ มือก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะรู้สึก
อ่าไม่ค่อยแข็งแรง
กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเริ่ม
เวลาทานข้าวส่วนมากผมก็จะเป็นคนป้อนเขาให้เวลาเขาทาน
ทำให้เธอลูกวันนี้ดูว่ายังไม่ไม่ไม่เห็นอะไรแต่ทำไป อย่างน้อยก็คือเขาเรียกพระอรหันต์ในบ้านเรา เป็นในบ้านเรานะก็คือท่านก็คือ ผู้ให้ชีวิตเราเป็นทุกอย่างก็ดูแลท่าน ไม่รู้ท่านจะอยู่กับเรานานหรือเปล่าเราตอบไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้า เราก็ไม่รู้ แต่วันนี้ถ้าท่านมีก็ดูแลท่านไปก่อน เพราะว่า ท่านก็คือแม่เรานะท่านท่านอุ้มเรามากกว่าที่เราอุ้มอุ้มท่านใช่ไหม ท่านป้อนข้าวมากกว่าที่เราป้อนท่าน ก็ดูแลไป เอาทีนี้ธรรมะ ง่ายๆนะ อืม หนึ่งธรรมะธรรมะเช้าสองธรรมะเย็นถ้ากดนะแล้วก็สามเป็นบรรยายจนถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงนะเนี่ยมีแฟลชไดรฟ์อยู่เนี่ยสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมง วิธีเปิดปิดก็เหมือนวิทยุเนี่ยเปิดแค่นี้ ถ้าอยากเล่นก็หมุนดังขึ้น เนี่ยเนี่ยแท็กหนึ่งก็สวดมนต์
โย โส
นี่เสียงหลวงพ่อเองเจ้าคุณเอง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
แปลด้วยสักว่า
โตเยนะภะคะวะตาธัมโม
ถ้าถ้าเลขสามก็
สุ
บรรยาย
ปฏิปันโน ยะสะ
พอเลขสามไปก็รันไปเรื่อยๆจนถึงนู่นแหละสามแปดเจ็ดแต่ถ้าเราต้องการจะ
มี
ฟังกันไหนแล้วก็กดได้
มีใคร
เลขสิบก็หนึ่งศูนย์
ทุกข์บ้างไหม
ถ้าเลขร้อยก็ต้องกดสามครั้งหนึ่ง
เชื่อว่าต้องมีคนลุกขึ้น
ศูนย์ศูนย์ นะกดแต่ต้องกดเร็วหน่อยนะถ้าหลักสิบหลักร้อยนะ ไม่งั้นมันจะอ่านทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
เรียกสภาพทุกข์
นี่สภาพทุกข์มาแล้วโยม
มันไม่เว้นแม้แต่เด็กน้อย และก็คนแก่
ฟังไป
อนิจจา วัฏสังขารา
เนี่ยมาแล้ว
สังขารนี่มัน ไม่เที่ยงหนอ
ไม่เที่ยงเมื่อก่อนเป็นสาวตอนนี้เริ่มไม่สาวแล้ว
ยุบหนอพองหนอนะ
นะฟองแล้วไม่ยุบจะตายเลย
เมื่อก่อนพวกเราก็เคย เป็นนอสอกันเนาะ
เดี๋ยวนี้เป็นโฉนดแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นโฉนดมาแล้วโยม
เป็นสวแล้ว
เป็นโฉนดมาแล้วเมื่อก่อนเป็นนอสอ
ปิดปุ๊บเนี่ยแค่นี้ ถ้าโยมจะฟังเสียงสวดมนต์ก็ให้แม่กดเลขหนึ่ง กับเลขสองทำวัดเช้าหนึ่งทำวัดเย็นสองพอเลขสามไปเรื่อยๆ ก็บรรยายไปเรื่อยๆแต่อยากฟังสวดมนต์ก็กดเลขหนึ่งใหม่ไม่งั้นจะไปเรื่อย นะต้องกด วิธีใช้ง่ายๆนะเสียบปลั๊ก เสียบไปก็ชาร์จไปในตัวมีฐานแห้ง อยู่ด้านหลัง แล้วเวลาพอชาร์จไปสักคืนหนึ่ง เราถอดปลั๊ก เราก็ฟังได้หรือเสียบปลั๊กค้างเราก็ฟังได้ได้สองแบบ นะไปนั่งตรงไหนก็ได้อันนี้นะวิทยุ
สาธุนะพ่อ
เออ ทำวัดเช้าก็อยู่หน้าหนึ่งทำวัดเย็นอยู่หน้ายี่สิบสามนะ
ค่ะ
เออแล้วก็มีแปลความหมายให้เราเข้าใจด้วยนี่คือรีโมท ทั่วๆไปนะ หัดนอนกำหนดนั่งพุทโธอยู่ในใจเนี่ยพุท
พุทโธ
เอ่อออกเสียงก็ได้ไม่ออกก็ได้นะ พุทอยู่ในใจโธเอ่อไม่ต้องออกเสียง
พุท โธ เวลานอนก็พุทโธ
ออกเสียงก็ได้ได้ทั้งสองแบบนะถ้าเวลาเรากำหนดลมไม่ต้องออกเสียงเพื่อจะให้ดูลม นะกำหนดในพุทดูลมแล้วก็โธ ดูลมออก
ต้องไปช่วยเขาไหมคะเอาข้าว
ฮะ
ต้องไปให้ลูกชายไปช่วยไหม
อ๋อไม่เป็นไรยกมาเรียบร้อยแล้วมีคนมาลูกศิษย์มา และดูแลท่านนะเพราะว่ารู้อยู่ว่าหนึ่งเราก็ไม่สะดวก
ครับ
ต้องคอยห่วงหน้าห่วงหลัง และโดยเฉพาะ ยามป่วยก็ มันก็มีความกังวล ไม่รู้ท่านจะอยู่ยังไงไม่รู้ท่านจะเจ็บยังท่านจะอยู่นานแค่ไหนมันคิดไปหมดท่านจะตายยังไงหรือเราจะอยู่ยังไง อนาคตยังไง แต่อย่ามองว่าแม่คือภาระนะ แม่คือธุระที่เราต้องดูแลท่านเพราะท่านเป็นธุระที่เคยดูแลเรา ให้จำไว้ อีกไม่กี่ปีเกิดท่านจากเราไป ก็มีแค่รูปถ่ายพอมองหน้าปั๊บเรารู้สึกยิ้มกับแม่แม่ ผม อยู่กับแม่ผมเต็มที่แล้วผมไม่เสียใจนะถ้าแม่จะอยู่หรือแม่จะไป แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรไปเนี่ยวันนั้นท่านจากไปเนี่ย วันนั้นจะไม่กลับมาอีกแล้ว ต้องคิดอย่างนี้นะอย่าไปคิดว่าเอ้ยเมื่อไหร่แม่เราจะ ไปทีจะได้หมดอิสระ อย่าคิดอย่างนั้น เดี๋ยวพอวันหนึ่งเราแก่ตัว มีลูกมีเมียหรือหรือไม่มีก็ตามเราจะอนาถา กรรมมันจะซ้อนกรรมของคนที่ทำเป็นของตัวเอง เนี่ย อ้าวงั้นอาตมา สมควรเวลาหนึ่งนาทีนะญาติโยมฟังธรรมะ ญาติโยมก็ได้เห็นนะว่าตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ได้ทำมาหากินเหมือนเราทุกคน แต่พออยู่ไปอยู่มาก็ด้วยความ ด้วยโรคที่เบียดเบียนอายุแค่สี่สิบแปด ก็มาเป็นมะเร็งแล้วก็ตอนนี้ก็รักษาอยู่ แต่ว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ก็มีอาชีพในการค้าขายชีวิตเนี่ย ก็สุดแล้วแต่นะว่าอาชีพคนมันก็มีทุกอาชีพ แต่ว่า อาชีพใดที่ไปเบียดเบียนกัน วันหนึ่งถ้ากรรมนั้นมันมันมีกำลังก็จะส่งผลวันนี้เราอาจจะปฏิเสธมันได้เราคัดค้านมันได้ว่าไม่เห็นมีอะไรฉันก็ทำตลอดชีวิต หรือไม่ฆ่าฉันก็ไม่ได้กินใครก็พูดได้ถ้าวันหนึ่งคนบอกอยากกินพวกเราเอาฆ่าเราแล้วเอาไปเป็นอาหารก็บอกถ้าไม่ฆ่าเราไม่มีอาหาร เราก็ไม่ยอมรับอยู่ดี ฉะนั้นชีวิตใครๆก็รักทางที่ดีญาติโยมอะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยงจากการเบียดเบียนไม่ใช่แต่ฆ่านะ เบียดเบียนก็อย่าไปเบียดเบียนกันถ้าเราหวังความสุขนะก็ขอให้ทุกคนอยู่ในทานศีลภาวนานะ ถ้าเราบอกจนอยู่ฉันให้ทานไม่ได้ โยมให้รอยยิ้มก็ได้ ให้สิ่งที่ดีในความรู้สึกที่ดีๆกับคนอื่นก็ได้ให้ความเหตุผลที่ดีกับคนอื่นก็ได้ หรืออะไรก็ได้ขอให้มีคำว่าเมตตา ถ้าเมตตาแล้วเดี๋ยวจิตจะเป็นผู้ให้นะเอาละสมควรเวลาก็ขอเจริญพรนะ เอาไหนของอยู่ไหน พุทโธนะเออพุทโธเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วเคยบวชหรือยังเนี่ย
ยังครับเดี๋ยวตั้งเป้าไว้เหมือนกันว่าเดี๋ยวครบบรรลุ
อ่า เออ อ่าไปไปบวชวัดหลวงพ่อนะ
ยี่สิบห้าแล้วก็ ครับผม
หลวงพ่อบุญชาวัดพระพุทธแสงธรรมสระบุรีนะ บาทลูกใหญ่ๆไปก็เห็นละอ่ะ ไหนของอยู่ไหนเอออ่ะไป อ๋อนี่นะ ก็ออกมาแล้วเจริญพรนะโยมนะสาธุ อ่ะ